ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดท่อดูดออกก่อนนะครับ ตัดออกก่อนแล้วเราจะขูดสีออกให้เกลี้ยงนะครับ นี่ครับ ขูดสีออกให้เกลี้ยงเราถึงจะทากาวแล้วใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ และนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ปั๊มน้ำไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ หัวกะโหลกมันเสียครับฟุตวาล์วมันเสียทำให้กักน้ำไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ครับแล้วก็เสริมตัว ไล่น้ำเข้าไปด้วย อันนี้เป็นฟุตวาล์วนะครับขนาดสองนิ้วนะครับ นี่ครับมันเสีย มันต้องมีสปริงกับน็อตอยู่ตรงนี้คอยบังคับมัน พอตัดท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขูดสีออกให้เกลี้ยงนะครับ นี่ครับ ถ้าขูดสีไม่เกลี้ยงเดี๋ยวน้ำยาทาแล้วไม่ติดท่อนะครับเดี๋ยวมันจะรั่วนะครับ อย่าลืมว่านี่คือท่อดูดถ้าเกิด มันรั่วแล้วอากาศมันเข้าปั๊มน้ำก็จะดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับนั่นคือปัญหาใหญ่ครับ นี่แหละครับ ตัวนี้ก็จะต่อเป็นที่กรอกน้ำตัวไล่น้ำ
ไหนหยุดทำเนี่ย นี่ปัญหาน้ำพุน้ำพุมันมันก็ต้องเลิกกันไง มันไม่ใช่แบบ ผมเข้าใจว่าต้องจ่ายค่าหมอต้องจ่าย เออมันเออมันมันเปลืองอ่ะ
ยาวไหมเปล่า
ทำให้มันไหลก่อนใช่ป่ะแล้วค่อยสลับให้มันไหลต่อไม่มีปัญหาแต่ที่หยุดมานะผมต้องหาเริ่มใหม่ไง
ไม่เข้าเลย เข้าไหม
มันเลิกอ่ะ
ถอดข้างล่างออกก่อนดีข้างล่างถอดได้
นั่งอธิบายมันไงเราเราก็ทำให้เรียบร้อยทำได้ก็ทำเลย
เอาที่ทากาวไปแล้วเหรอ
โอเคไหมหมู
นี่ตัวล่างเออ ใช่ปะ ตัวบนตัวบนตัวบน มันตัวล่าง ทากาวเลย ยาวเปล่ายาวมันเอามาตัด
ยาว
เอาออกก่อน
นี่เราตัดขึ้นกระบะหมดเลย
ตั้งเข้ามาตรงๆตัวนั้นน่ะ
ล้อไอ้สี่ร้อยหมดเลยอะ
เอาออกมาก่อนไหมมันยาวไปเอาออกมาก่อน มันสลับกันนะดิ
ไม่ตลับนะ
นี่ทาต้นนั้นตัวไหนตัวล่างตัวไหนบนเอา เออ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะลองน้ำกันเดี๋ยวรอยกาวแห้งก่อน ตัวนี้เป็นตัวไล่น้ำสำหรับปั๊มน้ำที่ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับมีปัญหาบ่อยตัวนี้ช่วยได้ มาเปิด เปิดเลย นี่ครับเมื่อกี้ตัวไล่น้ำ เราสามารถเปิดตัวนี้เลย นี่ครับ ตัวไล่อากาศปั๊มน้ำช่วยได้เยอะช่วยได้นอนร้อยได้แน่นอน ช่วยได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดปั๊มดู นี่ครับ ปั๊มน้ำใช้ได้แล้วครับ ตอนที่เราทำมาสำเร็จเสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับสำหรับตัวไล่น้ำปั๊มน้ำดูดน้ำไม่ขึ้น นี่ครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ